ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาเล่นปืนที่เรียกได้ว่าเพิ่งโดน nerf มาสดๆร้อนๆเลยนะครับใน patch ปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับ บางคนอาจจะงงว่าเอ้ยปืนโดน nerf แล้วมาทำคลิปให้คนดูทำไมวะก็อย่างที่บอกเลยนะครับอย่างปกคลิปหรืออย่างชื่อคลิปนะครับบอกว่า มันโดน nerf มาก็จริงนะครับแต่มันก็ยังโกงแบบสุดขีดอะนะ มันงัดได้ทุกระยะนะไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะกลางนี่คือระยะหากินของปืนนี้เลยนะครับแล้วก็กึ่งๆระยะไกลเนี่ย ถ้าคนที่เล่น gyro หรือคุมปืนคุณคุมปืนคุมแรงดีดอะไรช่ำๆหน่อยนะก็คือยิงได้สบายเหมือนกันนะในระยะกึ่งๆระยะไกลหรือระยะไกลก็อาจจะได้ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นปืน AR นะครับผมเป็นปืนที่ลั่นไวนะครับลั่นไวไม่พอนะครับนะ damage อยู่ที่ประมาณ28นะครับนะเม็ดละ28นะครับ ด้วยการที่มันลั่นกระสุนไวเนี่ยพอๆกับ เทียบแบบว่าเป็นรองแค่ QQ9 นะ QQ9 ลั่น83นะครับแต่ damage มัน25ใช่ไหมแต่อันนี้ลั่น80 damage 28นะครับก็ เจอพวก MX9 QQ9 เงี้ยถ้า First Shot เราดีเนี่ยกินขาดแน่นอนนะครับอันนี้แล้วก็ที่มันดีกว่าพวกนั้นก็คือมันเล่นได้ทั้งระยะกลางและกึ่งๆระยะไกลนะครับมันยิงได้โอเคนะครับกระสุนตรงกระสุนไวนะครับแล้วก็ความคล่องตัวโอเคนะครับถึงมันจะโดน nerf มันก็โดน nerf ไปแค่ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ อะไรอะระยะเวลาการ reload ให้มัน reload ช้าขึ้นอะช้าลงช้าลงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับถ้าใครอยากชมไฮไลท์แล้วนะครับพร้อมกับของแต่งที่ผมจัดเซตลองจัดเซตใหม่นะก็ สามารถรับชมได้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเคฮะกดแล้วใช่ปะกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป มาครับผมนะก็ เข้าสู่เกมแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มา คือ ปืนเนี้ยมันเรียกได้ว่าเนี่ยทีมตรงข้ามก็เล่นทีมผมก็มีเล่นบ้างนะครับเพราะว่ามันกดทุกตาก็เจอทุกตา นะเพราะว่าเป็นปืนที่โอเคนะครับมาเดี๋ยววาง trophy ก่อน เฮ้ยซ้ายมา ปาเธอไม้ยัดไปก่อนนะฮะ มาดีครับก็มาดีครับ เดินไม่ดู อีกหนึ่งหัวแตกไปเดินไม่ดูเนี่ยหัวหลุดหมดอ่ะ อุ้ยโอ้โห มันโอ้โหมันล็อกรอเลยเนี่ยว่ะกะแบบไม่ให้ผมได้เกิดเลยอ่ะ ไปครับวาง trophy ไปนะครับวางแบบ support เพื่อนนะครับเวลาปาระเบิดเข้ามามันจะได้ไม่โดนนะ ไปต่อ smoke มางี้เล่นไม่ได้เลย มาเอาใหม่นะครับผม มา เฮ้ยในจุดมาอุ๊ย ยิงไม่ทันไหม1 2 3โอ้โหเฮ้ยลูดสามเลย เกินไปแล้วอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับนี่ขนาดโดน nerf มานะเว้ยมันยิงได้ขนาดเนี้ย ลั่นไวแรงนะครับมันมีที่ไหนครับไอ้ปืนอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ใช่ AS Wall โอ้โห ถ้าเขาจ้างกูมาเดี๋ยวกูขายเละนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ไปครับ ตามรถบังคับลูกรักของเราไปนะครับรถบังคับแห่งโชคชะตา ป๊าบหัวแตก ไป ขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อขึ้นต่อ นะครับวาง trophy ไปอุ้ยดีนะเพื่อนยิงให้โอ้โหเจ็บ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 เดี๋ยว reload ก่อนนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ นึกว่าบางระจัน เป็นซามูไรแบบเดินมาจาก ช่วงไหนก็ไม่รู้ฟันสักทีเดียวผมหัวทิ่มเลยนะครับเมื่อกี้นี้ มาครับมาต่อวาง trophy เหมือนเดิมครับ วาง support ให้เพื่อนด้วยแล้วก็ support ตัวเราเองด้วยนะครับของมีประโยชน์นี้น่ามานะครับ ถามว่า AS val patch นี้มันโอเคไหมผมมองว่าโอเคนะมันยังโอเคอยู่นะโอ้โห เอฟเฟกต์ปืนนี่ก็โอ้โห ยิงทีก็ตัวกระตุกเลยไม่ใช่ตัวกระตุกในเกมนะครับ เครื่องในกระตุกเลยนะครับนี่ไงเอาคืนไปดิ บอกแล้วอย่าไปวัดระยะนี้กับ AS val Hoker ก็ Hoker เถอะครับนะโดน nerf มาแล้วมาทำทรงทำซ่าไงมันไม่ใช่ AS val ที่โดน nerf มาแล้วก็ยังแบบ จี๊ดจ๊าด นะมายิงไปอีกทีนึงแก้แค้นนะครับไอตัวเดิมตายอีกหนึ่งมาเนี่ย ลูกซองก็ไม่ทันได้แบบว่าไม่ทันได้อ้าปากครับ มาครับปา trophy ดักเอ้ยไม่ใช่ปาโอ้โหปาเธอไม้ดักโอ้โหพูดไม่ทันครับกำลังลนนะฮะจังหวะเมื่อกี้นี้มา เราก็ใช้ combo UAV แล้วบังคับไปนะครับโอ้โห มันเกิดตรงหน้าเราเลยแล้วผมกำลัง reload พอดีโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ แตกไปหนึ่งตามจริงจะแตกสองแล้วนะแต่อุ้ย โอ้โหเพื่อนนอนทำไรวะนะโอ้โห เห็นเพื่อนแล้วแบบง่วงตามนะดูแบบผมโดนยิง จะตายอยู่แล้วไม่จะตายตายแล้วนะแต่แบบเพื่อนนอนดูนะ มาเด มาเดรู้จะโลไปทูนะมาเดแตกหนึ่งปึ๊บโอ้โห โอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ยสายเจอโอ้โหเจอจริงด้วยนะผม มาครับเหลือกี่นัดเหลือหนึ่งนัดมาครับหนึ่งนัดอ้าวชี้อ้าวหมดซะได้เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย เอาเหลืออยู่ แตกไปนัดเดียวก็คุ้มๆไปดิครับ นะครับเราวิ่งชิดขวาขอบก่อนครับอ๋อติดอ๋อ วิ่งชิดขวาขอบนะครับผม มาครับวางรถบังคับไป เอ้ยอันแน่เป็นไงเจอรถบังคับ อุ้ย กำลังแบบเยาะเย้ยไอตัวที่ผมยิงอยู่เลยโดนสวนซะเปรี้ยงเดียวหงายท้องเลยครับเมื่อกี้นี้ หงายท้องกันไปเลยเด้อ ปาเธอไม้เข้าไปโอ้โหเต็มดิ นี่ความแม่นนี่มันอะไรกันวะยิงปืนไม่แม่นนะเว้ยแต่ปาเธอไม้แม่นอันนี้ก็ไม่เอาสายยิง ต้องอย่างนี้นะครับผม คือ step นี้เนี่ยมันเป็น step หากินของคนเล่น Call of Duty นะครับ step สไลด์ยิงอะนะ เพราะว่าสไลด์ในเกมนี้เนี่ยภาพแอนิเมชันสไลด์มันยังแบบโอ้โหเวอร์วางอลังการอยู่ครับโคตรไวเลยอ้าวไอ้นี่เดินมาโดนระเบิดเพื่อนหัวทิ่มเลย เป็นผมเจอผมก็หัวร้อนครับอย่างเงี้ยมาวางรถบังคับไปหนึ่ง รถบังคับจะไปทางไหนโอเคไปทางเพื่อนน่าจะมีเพื่อนล็อกให้นะครับดูซ้ายสักนิดนึงนะครับผม ไปครับ ใกล้หมดใกล้จุดหมดแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บเยอะเยอะข้างหน้าเยอะโอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วนะครับ คือมันกับผมนี่จะลงรอยกันไม่ได้เลยใช่ไหมเอฟเฟกต์ปืนมึงก็อัพกันมาซะเต็มเลยอะเวลายิงผมนัดนึงเนี่ย คือกระตุกเลยอะไม่ใช่ตัวละครกระตุกนะเครื่องผมเนี่ยกระตุกเลยนะครับผมโอ้โหมันก็ทำเกินไปบางทีมันก็ทำเกินไปนะครับ มาเดี๋ยวขึ้นท้ายเครื่องบินครับ อย่าหาทำนะครับถ้าเจอเกมตึงๆนะครับขึ้นท้ายเครื่องบินมาเสี่ยงนี่ไงก็ peek ยิงไปดิมันเสี่ยงตรงไหนวะนะอุ้ยมีคนยิง โหหน้าเครื่อง2-3 ตัวเพื่อนทำอะไรวะเนี่ยขวามือเนี่ยยิงไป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 ศูนย์หมดเอาแล้วปืนพก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไอตัวเดิมอีกแล้ว ไอตัวเดิมนี่มัน เดี๋ยว report เลย report แบบว่าเอฟเฟกต์ปืนเยอะไป report ทำให้เครื่องเรา lag นะครับผม โอ้โหโดนลูกซองอีกแล้วอ่ะ มา เกิดใหม่เว้ยเกิดใหม่มันต้องเทพกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอ้โหโหเกอร์โหเกอร์หัวลมก่อนปึ๊บโอ้โห อีกตัวหนึ่งก็เอฟเฟกต์ปืนอลังการซะเกินอีกตัวหนึ่งก็ยิงยังคมเลยปา thermite ไปโอ้ยโอ้โหขนาด peek วิเดียวเนี่ย ไปดิโดน thermite ไปดิเปลี่ยนจุดดีกว่านะครับผมโดดลงไปโดดลงไปนะครับผม วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปจุดบนเครื่องหมดแล้วนะครับไปจุดใหม่เลยครับขึ้นห้องดำไป เดี๋ยวดักห้องดำสักหน่อยดีกว่ามั้งเนี่ย วาง trophy ไว้ไหมเวลามันเดินมาแล้วมันจะปาเข้าห้องสมุดใช่ไหมครับถ้ามันติด trophy เรามันระเบิดตัวเองตายแน่นอนนะครับ รอคนแบบมาติดกับดักเรานะครับง้างรอเลยหนึ่งอุ้ยโอ้โหนัดเดียวได้ถึงสองเลยอะ ยิงธนูลูกเดียวได้นกสองตัว อุ้ยแหงนมองอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ยข้างบนหัวผมมันมีอะไรวะ มันนึกว่าผมอยู่ข้างบนแทงน้ำใช่ไหมยิงไปเด ง้างครับง้างรอหนึ่งนัดสุดท้ายโอ้โหมันใช้คุ้มจริงๆไว้หนุ่มคนนี้ น่าจะชนะแล้วนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ